สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐ.ครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน ซึ่งจะนำเสนอเนื้อหาเพื่อสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ของสพฐ.คือเป็นองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุขเพื่อส่งตรงข้อมูลถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยครับพบเราสองคนผมธีรัตน์ รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 น.ค่ะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านรับชม VTR โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงเรื่องโตได้โตดีมีคุณธรรมของโรงเรียนบ้านศรีธนูจังหวัดสุราษฎร์ธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1ครับ
ค่ะและต่อเนื่องด้วย VTR การนำนโยบายสพฐ.สู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านหนองเป่าปีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 2 ไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสีธนูผู้คุณธรรม จากโรงเรียนบ้านศรีธนูอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องโตได้โตดี มีคุณธรรม ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ในปัจจุบันความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี แพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางและรวดเร็วทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือ พฤติกรรมการเล่นของนักเรียน
ในยุคสมัยนี้ ในเวลาว่างมีเด็กนักเรียนนั่งเล่นเกมอยู่หน้าจอคอม ทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวเป็นอย่างมาก
ในโรงเรียนของเรามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจำนวน 10 คนมีพฤติกรรมก้าวร้าว ลักขโมย และขาดความรับผิดชอบนอนหลับในห้องเรียน ดังนั้นคณะผู้จัดทำโครงงานจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงงานในครั้งนี้
สาเหตุของการติดเกม เราแบ่งออกเป็น 2 ปัจจัย ได้แก่ ปัจจัยภายใน 1. นักเรียนไม่รู้โทษของการติดเกม 2. นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็น 3. นักเรียนขาดคุณธรรม ส่วนปัจจัยภายนอก คือ นักเรียนไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว โดยคณะผู้จัดทำได้ให้ความรู้ในเรื่อง ภัยร้ายจากเทคโนโลยี นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยใช้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 47 คน
ทางคณะดำเนินงานได้ปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน จากนั้นมารวมกลุ่มกันประชุมเพื่อที่จะสำรวจปัญหาและสอบถามข้อมูล
หลังจากนั้นได้แต่งตั้งคณะทำงาน ประชุมการทำโครงงาน และออกแบบกิจกรรม และศึกษาข้อมูลด้านการเผยแพร่กิจกรรมลดปัญหาเด็กติดเกม
ในเดือนกรกฎาคมได้ให้ความรู้เท่าทันภัยเทคโนโลยี ต่อด้วยเข้าค่ายคุณธรรม ในเดือนสิงหาคม และเดือนกันยายน ได้จัดกิจกรรมด้านกีฬา
หลังจากการดำเนินงานเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วได้มีการประชุม สรุป จัดทำรายงาน และติดตามผลในระยะยาวอีกด้วย
นอกจากนั้นทางคณะผู้จัดทำได้นำหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอยู่สี่ประการ ดังนี้ 1. ทานคือการให้ 2. ปิยวาจา คือการพูดด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานและจริงใจ 3. อัตถจริยา คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่กับผู้อื่น 4. สมนัตตา เป็นผู้ที่ประพฤติเสมอต้นเสมอปลาย
ทางคณะดำเนินการได้ดำเนินงานโครงงานนี้กันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ พร้อมที่จะเสียสละเวลาว่างเพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งยังใช้ถ้อยคำที่เหมาะสม และใช้ถ้อยคำที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้รู้เรื่องภัยของเทคโนโลยีอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดการดำเนินกิจกรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน
ผลจากการทำงานในครั้งนี้ ปรากฏว่ากลุ่มนักเรียนเสี่ยงจำนวน 10 คน ลดพฤติกรรมการเล่นเกมลง และใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬาต่างๆ เช่น กีฬาฟุตบอล มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง และมีพฤติกรรมที่น่าพึงประสงค์เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นนักเรียนกลุ่มนี้ได้นำหลักคุณธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้รู้ว่าโทษของการเล่นเกมเป็นอย่างไร ใช่ หลังจากนี้เราจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับการเล่นกีฬาครับ เราจะตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของเรา เราทำได้ เย้
คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้ จะต้องอยู่เป็นหมู่คณะ และถ้าหมู่คณะนั้นมีความสามัคคี คือเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในทุกเมื่อ ช่วยกันคิดว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่สมควร สิ่งใดที่จะทำให้นำมาสู่ความเจริญความมั่นคง ความสุขก็ทำ สิ่งใดนำมาซึ่งหายนะหรือเสียหายก็เว้น และช่วยกันปฏิบัติทั้งหน้าที่ทางกาย ทั้งหน้าที่ทางใจ
13 นโยบายและจุดเน้นของสพฐ ในปีพุทธศักราช 2568 และปี 2569 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5.1 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา การทำความดีด้วยหัวใจ 5.2 สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ 5.3 ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม ชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ 5.1 ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสา การทำความดีด้วยหัวใจ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนั้น เป็นคุณลักษณะที่สำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นคนดี มีจิตอาสา และรู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่น การปลูกฝังจิตอาสาในวัยเรียนนั้น ช่วยให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงความสำคัญของการทำความดีด้วยหัวใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จิตอาสานั้นไม่เพียงแต่สร้างประโยชน์ให้กับสังคม แต่ยังสร้างความสุข ความภูมิใจ และหล่อหลอมให้ผู้เรียนเป็นคนที่รู้จักแบ่งปัน และคอยช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อทุกคนเริ่มทำความดีด้วยหัวใจดวงเล็กๆของตนเองแล้ว สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นพลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนสังคมให้ดีอย่างยิ่งขึ้นครับ 5.2 สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ การสร้างผู้นำที่ดีนั้น เริ่มต้นได้จากการฝึกฝน และปลูกฝังทักษะที่สำคัญ ผ่านกระบวนการลูกเสือเนตรนารี และยุวกาชาด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น พร้อมทั้งฝึกความเป็นผู้นำผ่านการทำงานเป็นทีม ผู้บำเพ็ญประโยชน์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ช่วยปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักนิสัยการเสียสละ การช่วยเหลือผู้อื่น และตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองต่อสังคม นอกจากนี้การพัฒนาผู้เรียนต่างๆ ยังเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ฝึกการคิดวิเคราะห์ และการตัดสินใจ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำในอนาคต 5.3 ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม ชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ การส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม และชมรม เป็นส่วนสำคัญในการสร้างพื้นที่ให้ผู้เรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และเรียนรู้วิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมสภานักเรียน สอนให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการประชาธิปไตย ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง การมีส่วนร่วม และการทำงานร่วมกัน โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การเข้าร่วมชุมนุมและชมรมต่างๆ ช่วยให้ผู้เรียนได้ค้นพบความสามารถของตนเอง ฝึกการทำงานเป็นทีม การเรียนรู้การแก้ปัญหา ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลาย นอกจากนี้ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ยังช่วยปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดี รู้จักเคารพความตัดสินใจแตกต่างกัน สร้างความสามัคคี และมีจิตสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นไม่เพียงแค่ทำให้เราเติบโต แต่ยังช่วยให้เราเป็นพลเมืองที่ดี รักการช่วยเหลือ และมีทักษะในการเป็นผู้นำอีกด้วยครับ
จาก VTR ของโรงเรียนบ้านศรีธนูครับกับโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องโตได้โตดีมีคุณธรรมครับถือว่าเป็นโครงงานนะครับที่มุ่งปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมที่ส่งเสริมการเติบโตเป็นคนดี มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสาครับ
ค่ะและจาก VTR ของโรงเรียนบ้านหนองเปาปีนะคะ ได้มีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ โดยเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตเป็นคนดี มีจิตอาสา และรู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่น ในการทำดีด้วยหัวใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะลำดับต่อไปขอเชิญรับชม VTR โครงการทุนแลกงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง
ครับและต่อเนื่องด้วย VTR จุดประกายความสำเร็จสู่นวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณภาพของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลาไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมชนกสุริวงศ์ชื่อเล่นชื่อนีมค่ะ มาจากโรงเรียนค่ายบรจันทร์วิทยาคม ดิฉันก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ได้รับโอกาสดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในโครงการทุนแลกงานค่ะ ในการทำงานครั้งนี้นะคะสำหรับดิฉันแล้วมันไม่ได้ได้แค่เงินค่ะ แต่ยังได้ประสบการณ์ในการทำงาน ได้รู้ระบบในการทำงาน แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให เกิดประโยชน์ เป็นการฝึกวินัยในตนเองค่ะ ที่ต้องตื่นเช้ามาทำงานในทุกวันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการได้ลงมือปฏิบัติงานจริงค่ะ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ดิฉันยังได้รับมิตรภาพดีๆ จากพี่ที่ทำงานกลับมาด้วยค่ะ สถานที่ที่ดิฉันทำงานนะคะ ก็คือที่ว่าการอำเภอค่ายบางระจันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้มอบโอกาสดีๆให้หนู แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ทำงานทุกคนเลยค่ะ ที่มอบประสบการณ์ดีๆให้หนู มอบมิตรภาพดีๆให้หนูนะคะ แล้วก็ถ้าในภายภาคหน้าเนี่ยมีโครงการนี้อีก หนูก็จะลงสมัครอีกค่ะ จะได้รับโอกาสอีกครั้ง หรือไม่ได้รับหนูก็จะไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเพียงเท่านี้เนี่ยหนูก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
조금씩 살금살금 주문을 걸고 있네.
สวัสดีครับผมนายชัยวุฒิ ชุ่มใจครับชื่อเล่นชื่อตูนครับ มาจากโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมครับ ผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทุนแลกงานในครั้งนี้ครับ ผมได้ทำงานอยู่ที่ว่าการอำเภอค่ายบางระจันครับผมได้รับมอบหมาย ให้ประจำอยู่ที่ ห้องสำนักงานครับที่จะทำงานเกี่ยวกับเอกสารเดินเอกสารและเขียนเอกสารครับผม การทำงานครั้งนี้ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเลยครับผมได้รู้ว่าการทำงานจริงๆเป็นยังไงได้รู้ว่า ความรู้สึกการทำงานเป็นยังไงเหมือนกันครับเช่นความกดดันมันต่างจากการเรียนมากหรือระเบียบมันก็จะมีมากขึ้นครับผม ส่วนพี่ๆที่นั่นเป็นกันเองมากครับ ไม่กดดันเลยเวลาทำงาน มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจพวกพี่เขาจะคอยอธิบายคอยสอนครับผมเป็นประสบการณ์ที่ดีอีกประสบการณ์หนึ่งครับผมและขอบคุณโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคมครับที่ หาโครงการดีๆแบบนี้ มาให้เพื่อ ที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นครับผมขอบคุณครับ
빠진 나
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกนกวรรณ บรรสิริ ชื่อเล่นชื่อพริกไทยค่ะ มาจากโรงเรียนค่ายบางระจันวิทยาคม หนูเป็นนักเรียนทุนแลกงานจากโครงการที่สพฐ.ได้จัดขึ้นค่ะ หนูฝึกงานที่ว่าการอำเภอค่ายบางระจัน และก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานอยู่ห้องทะเบียนค่ะ ในระหว่างการฝึกงานหนูได้ทำอะไรหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งการชี้แจง การทำบัตรประชาชน แล้วก็อธิบายเอกสารต่างๆ การเดินเอกสาร การถ่ายเอกสารที่ดิน หรือเอกสารสำคัญต่างๆ ในระหว่างการฝึกงานก็มียากบ้าง ง่ายบ้าง แต่ก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆภายในอำเภอค่ะที่ช่วยสอนงานให้ และก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้หนูมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีวินัย แล้วก็มีความกล้าแสดงออก แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ รวมถึง ยังได้รายได้ที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวด้วยค่ะ แล้วก็ถ้ามีโครงการนี้จัดขึ้นอีก หนูจะมาเข้าร่วมการสมัครอีกอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
때문에 난 진지해요. 사랑
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิรดาวงศ์เจริญนะคะ ชื่อเล่นอิงฟ้าค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนสตรีอ่างทองค่ะ สถานที่ฝึกงานที่หนูได้ไปฝึกประสบการณ์นะคะ คือสาธารณสุขอำเภอโพธิ์ทองค่ะ งานที่หนูได้รับมอบหมายในการทำก็จะเป็นการคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับร้านขายของชำตามแต่ละชุมชนลงในระบบค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูได้รู้จากการไปฝึกงานก็คือได้รู้ว่าภายในที่ทำงานสาธารณสุขเขามีระบบจัดการกันยังไง ประสานงานกันยังไงทำให้หนูได้รู้โครงสร้างของเขาว่ามันมีอะไรที่มากกว่าที่เราเห็นไปเยอะเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่หนูรู้สึกประทับใจก็คือพี่ที่ทำงานดูแลหนูดีมาก คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำงานอยู่เสมอทำให้เวลาในการทำงานของหนูผ่านไปไวมาก แล้วก็มีความสุขตลอดการทำงานเลยค่ะ หนูต้องขอบคุณสพมสิงห์บุรีอ่างทองจริงๆนะคะ ที่จัดทำโครงการอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าหากปีหน้ามีโครงการทุนแลกงานแบบนี้ขึ้นมาอีก หนูก็อยากจะสมัครเข้ามาอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานค่ะ ขอบคุณค่ะ
놀라지 말아요.
สวัสดีครับผมชื่อนายปิยวัฒน์ ใบมะลิ มาจากโรงเรียนบ้านแป้งวิทยา สิ่งที่ผมได้จากที่ไปทำงานนะครับ ผมได้เรียนรู้ว่า ในแต่ละฝ่ายในแต่ละห้องครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างทำยังไงบ้างครับ แล้วก็ได้รับความแนะนำจากพี่ๆว่าจุดนี้ทำยังไง จุดนี้เขียนยังไงครับ แล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดนะครับ ก็คือพวกพี่เขาเป็นกันเองมากครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่ได้ตรวจพื้นที่ครับ ว่าแต่ละพื้นที่มันเป็นยังไงครับ
날 웃음 질 수 있게 해줘요.
สวัสดีครับ ผมนายธนันชมแก้ว มาจากโรงเรียนบ้านแป้งวิทยาครับ ผมได้เข้าร่วมโครงการทุนแลกงานนะครับ ผมได้ทำงานที่ที่ว่าการอำเภอพรหมบุรี ผมได้รับหน้าที่ผลิตบัตรประชาชน ในการผลิตบัตรประชาชน ผมต้องนำเอกสารนั้นให้ประชาชนกรอก เสร็จแล้วผมก็จะเอาไปเข้าระบบ แล้วก็ควรตรวจสอบเอกสารอย่างถี่ถ้วนนะครับ ก่อนที่จะลงเข้าระบบ แล้วก็จัดเก็บลายนิ้วมือครับ ในประสบการณ์การทำงานผมได้ มีประสบการณ์ที่ดีมากและมี รุ่นพี่คอยแนะนำคอยสอนว่าตรงนี้ถูกต้องหรือผิดอย่างไร เขาก็คอยช่วยสอน ในการทำงานผมรู้สึกมีความสุขมากๆ และยินดีมากๆ ที่จะได้ไปทำงานในทุกๆวัน ในระยะเวลา 20 วันนี้ ผมรู้สึกว่ามีค่ามากสำหรับผม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม โครงการทุนแลกงานนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ไม่ใช่ได้แค่ทุน แต่ได้ทั้งประสบการณ์ และเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากครับ ขอบคุณครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เพื่อสร้างคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืนในกิจกรรม จุดประกายความสำเร็จสู่นวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในการเขียนเสนอผลงานที่มีความชัดเจน ครบถ้วน สามารถจัดทำผลงานได้ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีดร.วิมวิภารักษ์สม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม และได้รับเกียรติจากคณะศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลา นำโดยนายฉัตรชัยชัยแก้ว พร้อมด้วยนางสาวพฤษจีอุ่นอก และนางพอขวัญโพบุรี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ โดยโครงการนี้มุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไป
จบลงไปแล้วนะคะกับ VTR โครงการทุนแลกงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง เพื่อให้นักเรียนนะคะได้มีโอกาสทำงานในหน่วยงานราชการในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการมีรายได้และประสบการณ์ทำงานให้แก่นักเรียนค่ะ
และจาก VTR ของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลาครับได้มุ่งพัฒนาสมรรถนะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เพื่อสร้างคุณภาพทางการศึกษาอย่างยั่งยืนครับ
และสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ ขอเชิญรับชม VTR การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3
ครับและต่อเนื่องในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้ครับพบกับ VTR กระเป๋ากระจูดลายผ้าปักลาหู ผลิตภัณฑ์ของนักเรียนของโรงเรียนบ้านปากก้อจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ไปรับชมกันได้เลยครับ
Every school year is a new chapter, a fresh beginning full of hope, dreams, and exciting possibilities. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm Mr. Prisha Yasharat, the principal of ชุมชนบ้านหันมิตรภาพ 113 School under Pattani Primary Education Service Area Office 3, direct by Mr. Sweet Keso. At ชุมชนบ้านหันมิตรภาพ 113 School, we believe every child brings a spark of joy, and we are ready to welcome them back with open arms. The school grounds are waiting, the classrooms are filled with promise, and our hearts are eager to hear the happy footsteps of our students once again.
At ชุมชนบ้านละหารมิตรภาพ 113 School, we are not just preparing classrooms, we are creating a safe, happy, and inspiring place for every child. Safety comes first. We have improved our entry and exit systems to make sure every step inside this school can infuse with peace of mind. We have expanded our CCTV coverage on ways, classroom, playgrounds, and other key areas because we believe that true care means always keeping watch. And we have refreshed our environment too. Clean, bright restroom, shady, clean walkways, wide, grassy playgrounds, cozy reading corners, and colorful flower gardens ready to welcome every child. Our teachers are ready with new lessons, new activities, and new ideas to make learning exciting, meaningful, and full of joy. We also believe in working closely with parents and the community, sharing updates, listening to ideas, and building a school we are all proud of together. We love and care. We are making ชุมชนบ้านละหารมิตรภาพ 113 School a second home, safe, warm, and filled with opportunity to grow. We can't wait to hear the laughter, see the shining eyes, and welcome back every one of you on the first day of school. We love from us at ชุมชนบ้านละหารมิตรภาพ 113 School.
โรงเรียนบ้านป่าก๊อเห็นความสำคัญของการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ตามโครงการรักถิ่นฐานผูกพันบ้านเกิด ให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราววัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่นของชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตทำให้เกิดความรัก ความภาคภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน แก้ปัญหาพัฒนาชีวิตของตนเอง พัฒนาอาชีพ ครอบครัว และสังคมของตนเองได้ ตลอดจนสามารถนำความรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาต่อยอดเป็นอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ส่งเสริมการขาย สร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน นักเรียนได้นำความรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาต่อยอด สร้างผลิตภัณฑ์รักถิ่นฐาน โดยกระเป๋ากระจูดลายผ้าปักลาหู เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระเป๋ากระจูดซึ่งตกแต่งด้วยลวดลายผ้าปักลาหู เป็นการอนุรักษ์ลายผ้าปักลาหู และนำลายผ้าปักลาหูมาเพิ่มมูลค่า โดยการนำมาตกแต่งบนกระเป๋ากระจูดให้ดูสวยงามและคงความเป็นเอกลักษณ์ของลาหู พวงกุญแจลายผ้าปักลาหู เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นการนำลายผ้าปักลาหูมาประดิษฐ์เป็นพวงกุญแจที่ยังคงแสดงเอกลักษณ์ของลายผ้าปักลาหู
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ VTR ของโรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนคุณภาพ โดยได้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเพื่อให้มั่นใจทุกย่างก้าวภายในรั้วแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นใจค่ะ
และในช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันนี้นะครับได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ VTR กระเป๋ากระจูดลายผ้าปักลาหูเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่สร้างโดยนักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าก๊อผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับวัฒนธรรมลาหูเพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพสร้างรายได้และอนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมคะ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากนักเรียนโรงเรียนและคุณครูนำมาฝากทุกท่านอีกมากมาย และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอเชิญชวนให้โรงเรียนที่มีกิจกรรมเด่น คุณครูดี นักเรียนเก่ง ได้ส่งเรื่องราวดีๆ เพื่อนำมาเผยแพร่ในรายการเรื่องเล่าข่าวโรงเรียน โดยสามารถส่งเป็นไฟล์วิดีโอความยาว 3-5 นาที
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับโดยขอให้ส่งเป็นไฟล์วิดีโอมาตามที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาแล้วครับแต่เรายังมีเรื่องราวที่สำคัญนะครับมาให้ทุกท่านที่ติดตามกันต่อกับเรื่องเล่าข่าวสพฐ.
หลังเคารพธงชาติอย่าพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมเทียรัตน์รัตนถาครับ
และดิฉันสุชัญญาชมเทศต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ